สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะวันนี้ฝ้ายจะพามาพบกับ ราคาบอนสีต้นเล็กนะคะกับแม่ค้าตัวจริงเลยค่ะ นะคะกับแม่ค้าตัวจริงนั่นก็คือฝ้ายเองนะคะเพราะว่าปกติฝ้ายขายอยู่นะคะขายเป็นประจำเลยเนาะ อ่าแต่รอบนี้จะเริ่มขายอีกทีหนึ่งพฤศจิกายนนะคะหน้าเพจลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะเดี๋ยวฝ้ายทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะมาเริ่มกันที่บอนสีต้นแรกเลยค่ะ อันนี้ชื่อว่าไกรทองประเสริฐนะคะไกรทองประเสริฐอันนี้ยังกัดไม่เต็มนะคะอันนี้จากไซส์ baby นะคะท่านผู้ชมจากประมาณนี้ค่ะประมาณสองเดือนค่ะจะได้แบบนี้นะคะ ฝ้ายต้นที่แบ่งขายจะแบ่งขายเป็นไซส์เล็กแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเล็กกว่านี้ก็มีค่ะตามราคาเลยค่ะอย่างต้นนี้ค่ะประมาณหกร้อยนะคะหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทนะคะถ้าเล็กกว่านี้ก็อยู่ที่ สี่ห้าร้อยประมาณนั้นนะคะนี่ค่ะฝ้ายพามาเช็คเช็คราคาเลยนะคะ มันก็จะราคาจะอยู่ประมาณนี้นะคะช่วงนี้ค่ะ ไกรทองประเสริฐค่ะสวยมากๆค่ะ ถ้าเล็กกว่านี้ก็เนาะตามที่ฝ้ายบอกเลยค่ะนี่ค่ะสวยค่ะกัดแดงฮาร์ปค่ะ นะคะท่านผู้ชมเลี้ยงจากไซส์นี้ค่ะไปสองเดือนนะคะจะได้ไซส์นี้ค่ะ ต่อไปค่ะท่านผู้ชมไปกันที่นางไหมค่ะต้นที่เห็นคือต้นใหญ่นะคะไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะ <laughs> ไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะท่านผู้ชมต้นที่แบ่งขายส่วนใหญ่จะประมาณนี้ค่ะไซส์เล็กสองใบแบบนี้นะคะหรือหนึ่งใบนะคะไซส์เล็กสองใบแบบนี้จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะสำหรับร้านฝ้ายนะคะ นี่ค่ะนางไหมค่ะต้นลูกๆนะคะเลี้ยงไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็โตค่ะ ต่อไปค่ะท่านผู้ชมไปที่บอนสีพระยาพันวังค่ะอันนี้คือต้นไซส์ที่เลี้ยงจากแบบนี้ค่ะ เลี้ยงไปประมาณสองเดือนจะได้ไซส์ใหญ่แบบนั้นนะคะจะได้ไซส์ใหญ่แบบนั้นนะคะสำหรับไซส์เล็กนะคะแบ่งปันนะคะอยู่ที่ประมาณห้าร้อย หกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทค่ะพระยาพันวังค่ะ จะแบ่งขายแบบนี้นะคะเลี้ยงไปสองเดือนจะได้ไซส์ใหญ่แบบนั้นค่ะ ต่อไปค่ะไปกันที่บอนสีพระรักตับรามเกียรติ์นะคะสวยมากๆค่ะ สวยจริงๆค่ะนี่ค่ะไซส์ที่แบ่งขายจะอยู่ช่วงหนึ่งใบถึงสองใบนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะอันนี้เป็นไซส์แบ่งขายสองใบนะคะถ้าสองใบแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยบาทค่ะถ้าหนึ่งใบนะคะมีตั้งแต่สามร้อยแปดสิบจนไปถึงสี่ร้อยค่ะ นี่ค่ะบอนสีพระลักษณ์นะคะไซส์แบ่งขายค่ะ สวยมากๆค่ะ นี่ค่ะสวยมากๆอันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์เล็กค่ะ ต่อไปค่ะไปกันที่บอนสีเพชรพันล้านค่ะท่านผู้ชม เพชรพันล้านเป็นบอนที่สวยมากๆนะคะนี่ค่ะไซส์ที่ฝ้ายแบ่งขายจะมีตั้งแต่หนึ่งใบสองใบนะคะวันนี้เอามาให้ดูไซส์สองใบแบบนี้ค่ะจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองใบนะคะถ้าหนึ่งใบจะอยู่ที่หนึ่งร้ อยสี่สิบ จนไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ไซส์นี้ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ นะคะ ไซส์นี้นะคะใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะอยู่ที่ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เลี้ยงแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวก็โตนะคะ เพราะว่าบอนสีเพชรพันล้านเป็นบอนที่โตเร็วนะคะท่านผู้ชม สวยมากๆค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ ไปกันที่หงสุวรรณค่ะ อันนี้คือตอนที่กัดสีแล้วสวยๆนะคะ อันนี้ไซส์ที่แบ่งขายจะประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม สามใบแบบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้ไซส์แบ่งขายค่ะ นะคะ หงสุวรรณค่ะ คืออย่างที่ฝ้ายบอกเนาะว่าบอนสีโตเร็วเนาะโหสวยมากๆค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะเดี๋ยวฝ้ายไล่ดูนะคะ ส่วนช่องทางการซื้อนะคะ ฝ้ายจะเริ่มขายวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ ทางหน้าเพจลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ เพจ Facebook นะคะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ นี่ค่ะ ต้นแรกนะคะคือ ไกรทองประเสริฐค่ะ ต่อไปนะคะนางไหมค่ะ นางไหมนะคะ ไซส์แบ่งขายก็มีค่ะ ต่อไปพระยาพันวาง ไซส์แบ่งขายก็มีค่ะ พระลักษณ์ไซส์แบ่งขายก็มีเหมือนกันนะคะ และเพชรพันล้านค่ะ และตัวสุดท้ายคือหงสุวรรณนะคะนี่ค่ะ ใครสนใจตัวไหนนะคะ เตรียมรอวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ค่ะ ฝ้ายขายแบบร้านฝ้ายคือรับประกันเคลมสินค้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปเช็คราคาบอนสีไซส์แบ่งปันนะคะ กับแม่ค้าตัวจริงเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยค่ะ วันนี้จบไปกับภาพสวยๆของบอนสีสวยๆค่ะ